ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ถือว่าส่งท้ายปีของหนังไทยได้อย่างรุ่งเรืองและใจฟูมากๆนะครับอย่างคุณชาย และถือว่าเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ คะแนนเลยทีเดียว มันคือความสมดุลระหว่างพาวไรตี้ละครไทยและการเล่า part โรแมนติกระหว่างชุดกับน้ำนะครับไปจนถึงดราม่าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากละครเวทีอีกด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้กำกับเนี่ยสามารถเอาคนดูอยู่แม้มุกที่ปล่อยออกมาจะมีทั้งโดนและเป๊กแต่เมื่อคำนวณเฉลี่ยดูแล้วนะฮะก็ถือว่าผ่านเลยแหละมุกที่พบเนี่ยในแง่ของความฮาก็ถือว่ามีตั้งแต่มุกที่พอยิ้มยิ้มไปจนถึงมุกฮากากนะฮะเบาสมองแบบตอบโจทย์ผู้ชมแน่นอน จะมีปัญหาก็แค่เคมีระหว่างจ๋ายกับไมค์นะครับอาจจะยังน้อยไปหน่อยและการกำกับซีนโรแมนติกของหนังเนี่ยก็ยังดูฝืนๆอยู่สักหน่อยแต่ในเมื่อมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เห็นหน้าไมค์อาทิตยาสวยๆก็ถือว่าให้อภัยได้ จุดเด่นของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือยั่วล้อขนบธรรมเนียมละครไทยทำได้อย่างเฮฮาและแอบซึ้งไม่น้อย แถมไมค์อาทิตยาเนี่ยสวยมากๆทะลุจอมองเพลินมากๆนะครับตัวละครประกอบอย่างสัญญาคุณากรกับตาบริบูรณ์เนี่ยคือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆแต่จุดสังเกตนะครับซีนโรแมนติกเนี่ยยังดูฝืนๆไปหน่อยทั้งที่ซีนดราม่าทำได้ดีมากๆและนี่ก็คือคะแนนของนักวิจารณ์นะครับบทของหนังเนี่ยได้ไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ คะแนนการแสดงเนี่ยก็ได้ไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ production ก็ เจ็ดจุดศูนย์ ฮะความบันเทิงก็ เจ็ดจุดศูนย์ และความคุ้มค่าในการรับชมเนี่ยก็ เจ็ดจุดศูนย์ ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งไม่น้อยไปกว่า เจ็ดจุดศูนย์ แน่นอนและให้เพิ่มไปกว่านี้ก็คงจะเพิ่มไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับน่าจะนับว่าเป็นปีที่นอกจากภาพยนตร์ไทยจะผลักดันการทำเงินผ่านหลักร้อยล้านเป็นว่าเล่นแล้วนะครับยังเป็นปีที่ค่ายหนังใหม่ๆเนี่ยมีผลงานเปิดตัวที่น่าพอใจ โดยเฉพาะคาเมนไลน์กับจังก้าสตูดิโอที่อยู่ภายใต้ชายคาของ Workpoint นะฮะและก็มีงานได้รับดอกไม้อย่างอนงและงานรับก้อนอิฐอย่างศึกค้างคาวกินกล้วยด้วย และสุดท้ายก็ขออาสาปิดท้ายปีด้วยคุณชายซึ่งเป็นงานจากละครเวทีนะฮะชายกลาง The Musical ของโต๊ะกลุ่มในเครือของ Workpoint นะฮะมาดัดแปลงมาเป็นฉบับภาพยนตร์ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีชูดนะฮะรับบทโดยจ๋ายซึ่งเขาเนี่ยเป็น content creator ไส้แห้งนะฮะที่เกาะแฟนสาวอย่างน้ำซึ่งเป็นช่างเสริมสวยที่ติดละครน้ำเน่ามากๆแม้ว่าชูดเนี่ยจะเกลียดละครน้ำเน่าเข้าไส้เลยแต่หลังจากที่เขาได้ไปทำเรื่องคลิปปลาไข่เน่านะฮะใส่ป้ายบริษัทละครของเสี่ยวิทิตจนทำให้ชูดเนี่ยต้องยอมขายวิญญาณเสนอตัวกำกับละครน้ำเน่านะฮะให้กับเสี่ยวิทิตแลกกับการถอนฟ้องเรียกค่าเสียหาย แต่อุปสรรคสำคัญคือชุดเนี่ยต้องพยายามปกปิดเรื่องนี้จากรุ่นพี่อย่างโจ๊กนะฮะซึ่งเป็นรุ่นพี่หัวรุนแรงที่ต่อต้านละครน้ำเน่าอย่างมอมเมาประชาชนนะฮะก่อนที่หายนะจะมาเยือนชีวิตของเขา สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมนะครับทั้งทีมงานเขียนภาพยนตร์และผู้กำกับก็คือการที่เลือกช่างตวนวัตถุดิบจากละครเวทีต้นฉบับเนี่ยมาใช้ได้อย่างพอดิบพอดี โดยเอาโครงเรื่องของชายกลาง The Musical นะครับมาแคะแกะเกาเอาแก่นมาดัดแปลงจากนักเขียนไส้แห้งกลายเป็น content creator ที่จำใจมาทำละครน้ำเน่าที่เขาเกลียดมากๆเพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับว่าชีวิตจริงเนี่ยบางครั้งมันก็เน่ากว่าละครหลายเท่ามาเป็นแก่นเรื่องที่แข็งแรงและเปิดโอกาสให้มันได้ยั่วล้อและเสียดสีขนบธรรมเนียมละครทีวีไทยได้อย่างสนุก แต่คราวนี้นะฮะของที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือต้องหนีไม่พ้นจากการที่มันจะประคองการเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นไปจนจบโดยต้องคงความสมดุลระหว่างความพาไรตี้ละครเวทีและการเล่าเรื่อง part โรแมนติกระหว่างชุดกับน้ำ ไปจนถึงปมดราม่าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากละครเวทีอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ต้องขอยอมรับนะครับว่าชัชวาลเนี่ยยังสามารถเอาคนดูอยู่แม้มุกที่ปล่อยออกมาจะมีทั้งโดนและเป๊กแต่เมื่อนำมาคำนวณและถัวเฉลี่ยแล้วแล้วก็พบว่าในแง่ของความฮาเนี่ยถือว่ามีตั้งแต่มุกที่พอยิ้มยิ้มไปจนถึงฮากากเบาสมองตอบโจทย์ผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่อาจจะถือว่าเป็นข้อบังคับของค่ายหนังอย่างคาเมนไลท์และจังก้าสตูดิโอเนี่ยก็คือการพ่วงขายของอย่าง โฟร์อีฟ ที่งานนี้เนี่ยนอกจากจะได้ไมค์อาทิตยารับบทนางเอกของเรื่องแล้วเพื่อนร่วมวงอีกหกคนก็ยังมีโอกาสได้เฉิดฉายในบทสมทบที่เด่นมากๆอย่างอ๊ะอายในบทดาราสาวที่มารับบทเข้าเปลือกนางเอกละครของชุด ไปจนถึงเฮนน่าที่มารับบทนักแสดงสมทบในละครน้ำเน่าของชุดไปจนถึงสมาชิกคนอื่นๆนะครับที่มาสร้างสีสันสดใสให้เรื่องราวอีกด้วยแต่ก็ต้องขอยอมรับนะครับว่าในบางซีนเนี่ยก็แอบเหมือนกับยัดเยียดขาย โฟร์อีฟ มากเกินไปแต่ยังดีที่ไม่เยอะจนน่ารำคาญและไม่บ่นบานเรื่องราวที่ตั้งใจจะเล่าเลยถือว่ายังพอยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยได้อยู่ ว่าการถึงนักแสดงนำอย่างจ๋ายอิชนกรนะฮะที่กลับมารับบทเดิมของตัวเองจากละครเวทีก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเขาสามารถถ่ายทอดความ loser ของชุดหรือตัวละครสมชายในฉบับละครเวทีออกมาได้น่าเห็นใจและชวนให้ผู้ชมอยากเอาใจช่วยได้ไม่ยาก ส่วนทางด้านของไมค์อาทิตยานะครับแม้จะยังไม่ได้ฉายแสงด้านการแสดงแต่ต้องยอมรับนะครับว่าทุกครั้งที่เธอปรากฏบนหน้าจอเนี่ยมันคือความสว่างไสวในชีวิตของชุดได้อย่างชัดเจน เชื่อเลยนะครับว่าถ้าหากเราเป็นแฟนหนุ่มของน้ำหากกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆแค่เจอรอยยิ้มของเธอก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไปอย่างแน่นอนนะครับจะมีปัญหาก็แค่เคมีระหว่างใจกับไมค์อาจจะยังเล็กน้อยไปหน่อยนะครับและการกำกับซีนโรแมนติกเนี่ยของหนังก็ยังดูฝืนๆอยู่สักหน่อยแต่ในเมื่อมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เห็นหน้าน้องไมค์อาทิตยาสวยๆก็ถือว่าให้อภัยได้ ส่วนใน เอ็ม วี พี ของหนังเนี่ยขอยกให้ตั๊กบริบูรณ์นะฮะในบทของโจ๊กที่เขาสามารถสวมบทบาทตัวละครได้อย่างสมจริงนะฮะในบางมุมเนี่ยแอบมีความน่ากลัวอยู่ไม่น้อย แต่ตอนที่ผู้กำกับเนี่ยปล่อยให้ improvise กับอาไอก็กลายเป็นอีกหนึ่งซีนที่ฮาหงายท้องไม่เสียชื่อนักตลกแห่งยุคจริงๆส่วนทางด้านสัญญานะครับหลังจากรับบทพ่อได้อย่างอบอุ่นใน Love Stroke รักวนลูปแล้วคราวนี้นะฮะบทเสี่ยวิทิตก็ทำให้เห็นว่าไม่มีบทบาทไหนที่สัญญาเอาไม่อยู่จริงๆความกวนบาทาและบทบาทช่วงดราม่าเนี่ยก็กลายเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ทำให้ผู้ชมสะเทือนใจได้จริงๆด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับคุณชายเนี่ยถือว่าเป็นหนังไทย comedy ที่ตอบโจทย์คนอยากดูหนังเบาสมองส่งท้ายปีมีทั้งความฮาจากมุกตลกที่ปล่อยกันไม่ยั้งนะฮะรวมถึงความน่ารักของไมค์และอาไอโฟอีฟไปจนถึงความซึ้งและสะเทือนใจที่หนังวางจังหวะมาเป็นอย่างดี แม้จะติดในด้านความโรแมนติกอยู่บ้างนะครับแต่ในภาพยนตร์โดยรวมเนี่ยก็ยังน่าพอใจอยู่ดีตัวหนังจะมีฉากแถมพิเศษตอนท้าย end credit ด้วยนะฮะที่แฟนๆของ โฟร์อีฟ และรัดเกล้าอารมณ์สดิกต้องไม่พลาดด้วยนะครับทุกคนสามารถรับชมได้แล้วนะฮะในวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไปดูหนังคนเดียวเหงาๆนะฮะตอนนี้แอดมินมีทริปไปดูหนังแล้วนะฮะซึ่งอาจจะชวนเพื่อนๆกลุ่มที่รักหนังหรือว่าชอบดูหนังในไลฟ์สไตล์เดียวกันไปดูเรื่องเดียวกันและมาเล่าสู่กันฟังถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูหนังพร้อมๆกับแอดมินก็สามารถติดต่อทางได้ไลฟ์เองหรือ Facebook ของแฟนเพจได้เลยนะครับเราไม่เพียงแค่ดูหนังอย่างเดียวเท่านั้นครับเรายังเลี้ยงป๊อปคอร์นและรวมถึงมื้ออาหารอร่อยๆในห้างสรรพสินค้าให้กับเพื่อนๆได้รับประทานพร้อมๆกันด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตมากๆเพียงแค่คุณกับฉันได้ร่วมสนุกในหนังเรื่องเดียวกันเท่านั้นเองคุณก็สามารถที่จะได้รับความสุขอย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ